ออกมาประกาศข่าวช็อกแฟนๆ เมื่อคู่รักเด็กแนวพลอยหอวังและทูศิราชยุติความสัมพันธ์กันแล้ว โดยล่าสุดพลอยหอวังได้ออกมาเปิดเผยว่า ความสัมพันธ์ของพลอยกับทูตอนนี้คือเราเลิกกันสักพักใหญ่แล้ว เพราะมีมือที่ 3 จากฝั่งเขา ซึ่งเป็นเพื่อนพี่น้องในวงการที่รู้จักกัน จนเรารู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว เลยเลือกที่จะจบ มันมีมือที่ 3 4 5 ก็ไม่ไหวหรอก แล้วในคนเหล่านั้นก็มีคนใกล้ตัวรวมอยู่ด้วย ถามว่า 3 4 5 คือโอกาสหรือจำนวนคน แล้วแต่จะคิดเลย ไม่อยากจะพูดถึงแล้ว มันจุกเพราะเหนื่อยกับเรื่องนี้มามากพอแล้ว จบกันไม่ดี แต่ก็ยังมีถามไถ่กันว่าเป็นยังไง แต่ไม่คิดถามเหตุผลว่าทำไมทำแบบนี้ ถามว่าให้อภัยไหมคือเรารู้จักกันมานาน มีความผูกพันก็ทักถามว่าเป็นยังไงแค่นั้นเลย ก่อนหน้านี้เราให้โอกาสเขา แต่พอมันเกิดซ้ำรอยเดิมก็คิดว่าไม่ควรให้โอกาสแล้ว เพราะเหมือนเราให้โอกาสครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 มันก็เยอะมากแล้ว เพราะเป็นคนใกล้ตัวมากด้วย สิ่งที่เราโดนมันหนักมาก เราก็ฮีลหัวใจตัวเอง เพราะมีครอบครัว มีเพื่อนที่รัก มีพี่สาวที่คอย support รวมไปถึงน้องแมว เราก็ move on จากตรงนั้นแล้ว ยอมรับว่าพอเจอแบบนี้ทำให้มุมมองความรักเปลี่ยนไปทำให้รู้ว่าต้องกลับมารักตัวเองเยอะๆ ไม่ต้องไปให้ความรักกับคนอื่นก่อน ให้ความรักกับตัวเองก่อน แต่ก็ไม่ได้ปิดใจสำหรับตอนนี้โสดแล้วเข้ามาจีบได้เลย ใครก็ได้ที่คอยดูแล take care ให้กำลังใจ ช่วยเหลือกันแค่นี้พอแล้ว มีเพื่อนๆเป็นสแกนเนอร์ที่ดีที่สุด ส่วนพี่สาวคริสหอวังสืบจนทราบว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเราไม่ได้บอก เราเป็นคู่พี่น้องที่ไม่คุยกันเรื่องนี้ แต่พอเขารู้เขาก็ให้กำลังใจเรา ตอนนี้ก็โสดกันทั้งคู่ ถ้าเราปรับ mindset ได้แล้ว เราก็จะ move on ได้ จะ strong จะคิดได้ด้วยตัวเอง เจ็บให้สุดแล้วหยุดที่ตัวเอง มันแรงตรงนี้ บทเรียนครั้งนี้สอนให้กลับมามองตัวเอง รักตัวเอง ใส่ใจตัวเองมากขึ้น อย่าไว้ใจคนได้ง่ายขนาดนี้ หลังจากที่มีข่าวออกไป ถ้าชาวเน็ตจะขุดว่าเขาคนนั้นเป็นใครก็เอาเลย เชิญได้เต็มที่เลย